สวัสดีครับพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ก็มาพ้อกันหนุ่มไทบ้านอีกแล้วพี่น้อง ครับมื้อนี้สิพามากินต้มหอยเชอรี่ครับ พี่น้อง ต้มหอยเชอรี่ แจ่วซีฟู้ดครับพี่น้อง แจ่วครับ มาพี่น้องมา กินหอยนำกันครับ ต้มหอยเชอรี่ครับพี่น้อง ต้มหอยเชอรี่ หน่วยใหญ่ครับ โอ้ย ขออนุญาตพี่น้องเด้อ ตาวก่อนพี่น้องเด้อ ต้มบ่โดนครับ ต้มบ่โดน ต้มส่ำหนึ่ง จั่งบ่หยาบพี่น้อง เนาะ ตาออกก่อนครับ ตามันต้องเอาออก บ่ออกบ่เป็นหยังนะพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย หัวใหญ่ๆ เลยพี่น้องนะ นี่ครับ ดีครับ ให้พี่น้องเด้อ หอยเชอรี่นำกันครับพี่น้อง ต้มใส่เกลือหน่อยหนึ่งครับ บ่ต้องต้มโดนเด้อพี่น้องเด้อ คันต้มโดนมันสิแข็งครับ มันสิหยาบ ต้มลวกส่ำหนึ่งแล้วเอาขึ้นมาแล้วครับ พอน้ำจิ้มซีฟู้ด เปรี้ยวๆ หวานๆ ครับ โอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้อง เข้ากันขนาด ยำกรอบๆหวาน ครับดีขนาดพี่น้องเอ้ย แต่คือแต่บ่มีผักกับครับบ่ได้หา อ่ะมื้อสุดท้ายว่ะ แกะเลยพี่น้อง นะครับ โคตรยอดเลย โอ้คักขนาดพี่น้อง ต้มหอยเชอรี่ครับมื้อนี้นะครับ เอามาได้มาบ่หลายปานใดครับหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ครับปนกันไปพี่น้อง แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด รสแซ่บครับ ออกเปรี้ยวหวานหน่อยนึงครับ หอยเชอรี่ครับจิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดโอ้ยสุดยอดขนาดเลยพี่น้อง เฮ็ดกินมันเด้อพี่น้องเด้อครับมื้อนี้ก็ กินต้มหอยเชอรี่ครับน้ำจิ้มซีฟู้ด ยั่วพี่ยั่วน้องคือเก่าครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ คลิปหน้าจั่งว่ากันใหม่ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนุ่มไทบ้านคือเก่าเด้อพี่น้อง สวัสดีครับ